สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยู่บ้านไม่ติดค่ะช่วงนี้ ฝนตกสองสามวันค่ะต้องเข้าป่าค่ะ <laughs> มาแต่เช้าแดดยังไม่ออกเลยค่ะ มาค่ะ พามาหาเห็ดมันปูหรือเห็ดผึ้งหวานค่ะ น่าจะพอมีไอ้ห้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วค่ะ <laughs> ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวค่ะขอให้ได้เข้าป่านี่ค่ะ เข้าป่าแล้วสดชื่นค่ะ ไปค่ะ เพิ่งมาถึงอะค่ะ แดดยังไม่ออกเลยค่ะช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยมีแดด อากาศอากาศชื้นชื้นเย็นเย็นๆค่ะแต่ว่า ไม่หนาวค่ะสบายค่ะไปค่ะ หาเห็ดกันค่ะ ชาชาเดี๋ยวเพื่อนห้ามด <laughs> ชาชาเดี๋ยวเพื่อนเก็บหมดค่ะอุ้ย เจอหนึ่งดอกแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าพอดีเลยค่ะเห็ดมันปูค่ะ มาดูกันค่ะเก็บกันค่ะ ขึ้นมายืนบนยอดเขาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกยืนอยู่ฝั่งนี้ มองเห็นวิวฝั่งนู้นเลยค่ะ ป่าเห็ดค่ะ ป่าเห็ดฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดินไปเดินมาเจอเห็ดนี่ค่ะ เห็ดอะไรนะพี่ตาเห็ดปะการังเห็ดเห็ดปะการังพี่ตาบอก
เห็นพี่แดงเขาเก็บกัน
นี่ค่ะ เขาบอกกินได้ใช่ไหมพี่ตาเห็ดนี่กินได้ใช่ไหมพี่
กินได้
นี่เต็มเลยค่ะนี่ค่ะ
ไม่ได้บอกด้วยบอกเนี่ย
นี่ค่ะ เต็มเลยอยู่ข้างบนนู้นด้วย อุ้ยมาเจอเห็ดนี่เยอะเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็ดหนังไก่อันนี้
ไม่ใช่เหรอพี่นี่ค่ะ
ดูดูลูกมันที่ดูลูกมัน
นี่ เต็มเลยค่ะเห็ดปะการัง นี่ค่ะ ขึ้นเข้ามานิดนึงเจอแล้วค่ะ แต่ว่าเจอเห็ดมันปูค่ะไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ค่ะ ดอกอ่อนๆเลยพี่ตา
มามามาตรงนี้นี่สองดอก
อ๋อตรงนู้นเยอะอีก
ไม่ใช่ดอกเดียวเดี๋ยวจะไม่เห็น
นี่ค่ะ เจอแล้วเจอแล้วสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ <laughs> ใช่ไหมนี่ค่ะ
ตรงนี้กระจุกเลยเนี่ย อยู่ใต้ต้นไม้เฮ้ยเอ้า มีดอกมีเป็นเรื่อยเลย
เจอเห็ดมันปูค่ะ มาหาเห็ดผึ้งหวานมาเจอเห็ดมันปู อุ้ยดอกสวยมากเลย ดอกกำลังสวยเลยพี่ตาเออ นี่ค่ะ โอ้ยเพิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ สวยสวย นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยค่ะ ดอกยังเล็กๆอยู่ตรงนี้ เล็กๆก็เอาเนาะ เอาไปลด <laughs> นั่นขึ้นเขามาขึ้นเขามา มาเยอะ
ขึ้นเขามาชมเห็ด
ขึ้นเขามาหาเห็ดกี่พันกี่พันนี่พี่ความสูง ขึ้นเขามาขึ้นเขามาหาเห็ด อุ้ยเยอะแต่ว่าดอกอ่อนๆนี่เยอะ
ดอกมันยังเล็กอยู่ไงไม่ทันจะ อืม
สรุปว่าตรงนี้เพิ่งออก
อืม
เขานี้เพิ่งออก นี่ค่ะ
ถ้าเจออย่างดอกใหญ่ๆก็สวยเลยเนาะขนาดนี้
เนาะไอใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงพี่เนาะ
อ่า
นี่ค่ะ โอ้เยอะ
ได้ไหมโทรได้ไหมเนาะ
ได้ได้อ๋อ นี่ค่ะ
เขาส่งข้อความไปเฉย
เยอะมากเลยค่ะ
ส่งข้อความไปบอกเขาไว้ เขาเลิกงานเขาจะได้ดูเลย
นี่ในกองนึงเลยค่ะ เออยังดียังเจอเห็ด มันปู ตามหาเห็ดผึ้งหวานมาเจอเห็ดมันปู
สัญญาณ
<laughs> สัญญาณที่ดี ไปค่ะหาต่อค่ะ นี่ค่ะเจอเห็ดมันปูอีกกลุ่มนึงค่ะ พี่ตาเจอพี่พี่ตาตาดี นี่ค่ะ ยังไม่เจอเห็ดผึ้งหวานเจอเห็ดมันปู นี่ค่ะอีกกลุ่มนึง โอ้ยมดเต็ม โอ้ยมดมดมด โอ้ยดอกมันหนาดีนะพี่ตาตรงนี้ ดอกสวย นี่ค่ะ โอ้ยมาเจอเห็ดมันปูค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้กัน
นี่ค่ะ
เขาจะเดินดู
พี่ตานั้นมันปูดอกตรงนั้น
เหมือนปูนอาจจะอยู่แถวๆ
ตาดีนะไอ้ไก่เนี่ย
มัน
นี้เพราะมันเป็นนี่
อุ้ยอุ้ยแตกสาธุ
แตกแตกไม่เป็นไรพี่ เยอะเยอะเห็ดมันปูอุ้ยมาได้เห็ดมันปูอีก <laughs> อุ้ย
ยังดีได้เห็ดมันปู
เออให้มันได้ไปเถอะ
ฮะ
ไหนเธอเดี๋ยวดูเห็ดมันปูอีกเผื่อมีอีก
ไม่เนี่ยไก่ก็เดินขึ้นมาแน่ลองวน
เออน่ะไก่เดินล่องเลยนู่นเดินตามไปนี่เลยเนี่ยล่องเลย
ได้ได้ได้ ค่ะค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะ
พี่ก็จะเดินตรงนี้แหละ
ได้ได้ได้
วนมา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ไอ้เนี่ยตัวเอง
มีแต่เห็ดมันปูเยอะมากค่ะ
ขอดูเห็ดผึ้งหวานก่อน
เห็ดผึ้งหวานก็มีค่ะเจอแล้วหลายดอกแต่ว่า มัน มันเปื่อยมันเน่าโดนฝน ก็เลย เก็บเห็ดอันนี้ก่อนค่ะ สวยไหมพี่ตา ไปค่ะ นี่ค่ะ เดินมาเจอเห็ดมันปูอีกกลุ่มนึงค่ะ นี่ค่ะ เจอเห็ดผึ้งมีแต่เน่าแก่ นี่ค่ะ เห็ดมันปูเป็นแถวเลย
เห็ดมันปูสีเหลืองเหลือง เห็นป่ะเห็นผึ้งหวานเน่าป่ะพี่ดอน ตายตายตายที่ไหน
นี่ค่ะ
เน่าหมดเลย
เต็มเลยค่ะ เห็ดมันปูเยอะค่ะเขานี่ นี่ค่ะ เยอะเยอะ
แมงมันก็ชอบกินเนาะ เห็ดน้องหมากเพียบเลย
นี่ค่ะ สวยเลยค่ะสองดอกนี้ นี่ ไปค่ะหาต่อค่ะ
เร็ว
นี่ค่ะ
เร็วไก่
เจอสวย พี่ตาพี่ตาตื่นเต้น
คลิปสวยคลิปสวย
นี่ค่ะสวยเลยค่ะตรงนี้ อุ้ยขายาวมากพี่ตา
เฮ้ยมาตรงนี้ไก่มาตรงนี้มาตรงนี้เยอะกว่าตรงนั้น
โอ้ตรงนั้นเยอะกว่าอีก
มันสวยมากเดี๋ยวพี่นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ
หกแปดเก้าสิบ นับสองรอบเปล่านะหนึ่งสองสิบสอง
ค่ะ
สิบกว่าดอกไก่
ค่ะค่ะ นี่ เจอกลุ่มใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะนี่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  พี่ พี่ตาเจอให้ค่ะ อุ้ย ดอกสวยค่ะ อ๋อ เก็บเก็บ สีเหลืองสวยมากพี่ตา นี่ค่ะ เดี๋ยวมีตรงนี้ค่ะ กลุ่มใหญ่เลยค่ะ โอ้ยดอกนี้ นู่นนู่น อุ๊บ นี่ค่ะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งเยอะมาก สวยสวยสวย ขอบคุณพี่ตา พี่ตาเป็นคนเจอค่ะพี่ก็ สวยมาก ดอกสวยมากเลยพี่
ใช่ดอก
อุ้ย
นี่แห้งเหี่ยวหมดแล้วนี่ เห็ดเหลืองเหมือนกันแห้ง
เห็ดเหลืองเหมือนกันเหรอพี่
แห้ง
โอ้โห นี่ค่ะ ในที่สุดก็เจอกลุ่มใหญ่ใช่ไหมพี่
นี่นี่เห็ดแบบนี้เยอะแล้วนี่เต็มเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ เจอกลุ่มใหญ่
เนี่ยเนี่ยลูกไล่ลาเทียพี่เทกิตลอด
นี่ค่ะ
เนี่ย
โอ้ย จะเป็นลม จะเป็นลมเจอเห็ด
มันขึ้นอยู่มอสมันดอกใหญ่แล้วมันดันมอสอ่ะ
โอ้ย เจอเห็ดสวยจะเป็นลม สวยมาก
คลิปนี้สวยไก่
สวยพี่โอ้ย นี่ค่ะ เจออีกกลุ่มนึงค่ะ อันนี้ปลาไหมนะคะไม่เคยมาปลานี่พี่ตาพามาปลาอีกปลาหนึ่งค่ะ แต่ว่าเสียดาย เห็ดเน่าแล้วค่ะ เพราะว่าไม่เคยมาปลานี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูกองนี้ค่ะ เน่าไปกองหนึ่งเลยพี่ตา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมมันไม่มีคนมาเก็บไง
นี่ค่ะ อุ้ยเสียดายเห็ด นี่
เก็บเลยเก็บ
เจอดอกสวยอีกดอกนึงค่ะ
โอ้โหเท่าไหร่เมื่อกี้นี่ นี่เขาได้ตั้งเยอะแล้วเพื่อนคุณเยอะจะกินจะติดดอกดอกใหญ่
ไหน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  ขายาวมากเลยพี่ตา ปาดขา ขาเห็ดยาวกว่าขาไก่อีก <laughs> สี่ดอก
มันขึ้นปะมันขึ้น
สวยมากค่ะนี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ
มันไม่มีคนเก็บ
นี่
ถ้าคนเก็บน้อยแล้วทำไมไม่มีเห็ดเธอทำไมไม่มีน้อยจัง
นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะอีกกลุ่มนึงค่ะ แสงแดดส่อง สวยเลยค่ะ นี่ค่ะเจออีกกลุ่มนึงค่ะ อุ้ยเห็ด เห็ดเยอะมากค่ะป่านี้ นี่ค่ะเจออีกกลุ่มนึงค่ะ อุ้ยดอกใหญ่ค่ะโอ้ยเน่า นี่ค่ะเยอะมากค่ะ แต่ว่า น่าเสียดายบางดอกเปื่อยค่ะ เปื่อยน้ำค่ะ นี่ค่ะโอ้ยแตก นี่ค่ะ เห็ดเยอะ เห็ดเยอะค่ะป่านี้ อุ๊บ แต่ว่าก็จะเริ่มเปื่อยน้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ยังมีอีกค่ะ แอบอยู่ใต้มด โอ้ย เน่าหมดเลย เห็ดเน่าค่ะ เต็มเลย ฝนตกใส่เห็ดเปื่อยหมดเลย นี่ค่ะ นี่นี่นี่ ได้อยู่ค่ะ
นี่พี่ยังเหยียบเลยเออเออเก็บเก็บเก็บ
โอ้ยนี่ไง นี่ค่ะนี่ค่ะพนักงานเก็บเห็ดเจอกลุ่มใหญ่ค่ะ
เออเออไหนน่ะนู่นนู่นนู่น
นี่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 
นู่นนู่นนี่ไก่นี่
นี่
นี่นี่ไก่นี่นี่
ใช่ใช่พี่เยอะ
นี่เก็บเก็บ
อุ้ยจะเป็นลม
ไก่เก็บ
พี่ตา
ไม่เห็นค่า
เจอ เจอเห็ดไม่ต้องกลับบ้านเลยค่ะ ป้าสวยอ่ะ
สวยสวยสวยกำลังสวยเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆแต่ว่าเขาบานไปเยอะแล้วเนาะ นี่นี่นี่
วางก็เก็บเพลินเลยเนี่ย นู่นพิธีกรได้ครึ่งถุงเลยเห็นไหมนะ
ว้า
ช่องน้ำมันไหลลงมาเข้าใจป่ะ
เออ
อีกสองดอกค่ะใหญ่ๆ นี่ค่ะ นี่ ปลานี่ ไม่เคยมาค่ะแล้วก็ว่าน่าจะคนไม่ค่อยมาด้วยค่ะ เห็ดก็เลยดอกใหญ่ค่ะ เห็ดบานค่ะ น่าจะไม่ค่อย นี่ค่ะ น่าจะไม่ค่อยมีใครมาเดินนะคะ เห็ดก็เลย ได้ดอกใหญ่บานเนี่ยค่ะ จ้าพี่ นี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ ปลานี้เห็ดดอกใหญ่มากเลยค่ะ แบบเขาบานจน จนนั่นแล้วค่ะ ไม่มีใครมาเก็บค่ะปลานี้ นี่ค่ะ ปล่อยจนเห็ดบานนี่ค่ะ